เดี๋ยวผมออกขวาแล้วกันไปป้อมนะครับจุดหมายผมคือป้อมนะอุ้ยเฮียมีคนแคมป์นี่หว่ามึงเล่นลิ้นเหรอโอ้ยเลโซนมาทำไมตอนนี้เนี่ยกูจะเข้าวงกูก็จะหยุดไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันมีคนเรียก airdrop ข้างบนอีก โอ้โหแล้วไอ้เฮียนี่ก็ยิงกูก็ว่าแล้วเล่นลิ้นไม่พอไอ้เฮีย โอ้ยกูตายกูตายแล้วแหละกูตายแล้ว อ้า อ้า ฆ่ากูเลยไอ้เหี้ยเลโซนไอ้สัตว์
ได้มา
เอ้ยกูไม่ตายกูไม่ตายทำไมพี่ต้องพูดอะครับให้กูเงียบปะล่ะมึงจะง่วงอะกูบอกเลยมึงจะดูกูปะล่ะเล่นไกลๆแถมยังไม่พูดอะไอ้สัตว์ <laughs> ใครจะดูเนี่ย <laughs> เฮ้ยหลังเฮ้ยสวยสวยอุ้ยเออเอาย่อเอาย่อดัก
เฮ้ย
stream เปล่าย่อกับมันดิย่อ
ดักตีบเหรอ
เอาดัก stream ใช่เลยใช่แหละใช่แหละ
เฮ้ย อ๋อ ถ้าดักตีแล้วมาอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะอย่าต่อยหัวกูนะ
ได้อยู่ได้ รอทีเผลอรอทีเผลอ
<laughs> อย่า
<laughs> แค่รอทีเผลอไว้แบ็ค
นี่กูตัวจริงเนี่ยกูตัวจริงเนี่ยกูตัวจริงเออ
ตัวจริงตัวจริงตัวจริงดักถูกแล้วดักถูกคนละ
เฮียแล้วกูทำไงต่อดีวะเนี่ย
โปะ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 ไอเลือดเยอะก่อนเอาไอเลือดเยอะก่อน <laughs>
<laughs> เอาจริงดิ
คิดดีไม่ได้เลยวะ มึงจะอะไรนักหนาเอ้ยแบ็คไอ้เหี้ยแม่งถือปืนไอ้สัตว์คิดคู่ไอ้สัตว์เมื่อกี้
อะไรเพื่อน อะไร
มึงห่างไว้ก่อนดีกว่ากูอะ
เฮ้ยพี่ ไม่นี่คือน้องๆที่ผมเลี้ยงดูไว้ตั้งแต่เด็ก
โอ้เขาไปตอบแทนบุญคุณเหรอ
ใช่เขาตอบแทนบุญคุณพี่เนี่ยน้องสองคนนี่แหละพี่จำมาไว้อันนี้คือไอ้ฮวกอันนี้คือไอ้ห้าบ
สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วยเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไม่รู้ว่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ฮวกไอ้ห้าบไอ้เหี้ย
ไม่มึงต้องเรียกห่วงห้ามแล้วไอ้เหี้ยดีกว่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ มึงเห็นไหมมันอ่ะขออนุญาตซ้ำศพมึง มันไหว้มึงก่อนแล้วตั้งแต่แรกอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
มึงไม่รู้ไง ตอบแทนบุญคุณอย่างสาสมอะไรเหี้ย
ไม่ควรไอ้คนพี่
เฮ้ยมาแล้วนี่ไง เล่นลิ้นเหรอ
ล้มหนึ่งพี่ล้มหนึ่ง
มึงเล่นลิ้นเอ้ยแบ็คมันมา ซ้ายซ้ายซ้าย เข้าบ้านละ โดนนัดเดียวอ่ะดันแม่ง เล่นเหรอเล่นลิ้นเหรอ
เอาพี่
แตกไปดี
เออ ขออนุญาตไหมขออนุญาตมันครับขออนุญาตมันนะครับขออนุญาตครั
ขออนุญาตมาก่อน ขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะครับ
บ
ปากดีเฮ้ยปากดี
ไก่ครับ
ไป
ปัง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 ถือว่าขอแล้วนะถือว่าเราขอแล้วนะ
เราขอแล้วนะเราขอแล้วนะ
ถือว่าเราขอแล้วนะ อันนี้เอ้ยแบ็ครถมารถมา โบ๊ะไปหนึ่งทีโดนปะวะ ลงแล้วนะไม่ทันวะ ติดได้ไปติดได้ติดได้เอ้ยแบ็คหน้าต่าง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 บ้านเขียวแรกอุ้ยทั้งสองหลังเลยแหละ
ใจเย็น
โอ้ยกูอยากยิงมึงดิไอ้ขาวๆตรงนั้นอ่ะเอาเฮียละอีนูดาวหนึ่ง ไม่ทันวะ แตกโอ้โหเอ้ยแตกสองวะ
สวยพี่แล้วกล้องพี่
ป้อมโอเค โอ้ยสวยสวยสวยไอ้นั่นยิงไอ้นั่นยิง
มันไม่พี่ เล็งสักที่
เล่งขวาได้เล่งพี่ขวาได้ขวาได้ เอาตาย
แตกเลยอีหนู
ย่อ เอาเก็บกูค้าง เอา <laughs> แบ็คกูเป็นยังไงบ้างแบ็ค
ตีตายแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยข้างหน้าพ่อมึงไอ้สัสเอาเฮ้ย
<laughs> ที่หนึ่งพี่ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งพี่ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
วงอ่ะยังอยู่ที่นี่ได้อยู่ได้อยู่ปากหลักเลยปืนชาร์จมีอยู่โอเคได้อยู่ มึงบอลลูนจะมารับมึงแบ็ค
ไปเลยไม่ไปโควิด
<laughs> ไม่ไปเที่ยวช่วงนี้ไปเที่ยวนะปืนขึ้นแม่งรีบกลับเลย
ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้
<laughs> ไอ้สัส ดีแล้วเรารู้จักป้องกันไว้มันจะได้ไม่มีปัญหาแบบมันท้องก่อนแต่งก็ไม่ดี
คุยเรื่องอะไรอยู่วะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยชื่อคุณนะคนดังว่าเฮ้ยกูเจอคนดังเฮ้ยชื่อคุณจัด
เฮ้ยผมเจอคนดังมาเฮ้ย
<laughs> นี่มึงปลอมกูแล้วเนี่ยมึงดูเดี๋ยวชื่อเหี้ยมากแบบ
ไม่ได้ปลอมพี่อะตัวปลอมผมมาตัวจริง
มึงโอ้ยเหี้ย <laughs> มึงอะก๊อปกู
พี่อะก๊อปผม
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่
เอ้ยพยายามทำแบบว่าสระอาแล้วแบบยาวๆไม่ได้แดกหรอกผมรู้ครับ
<laughs> กูน่ะยาวก่อนตั้งแต่แรกแล้วมึงก็มาสั้นทีหลังมึงมั่ว
มันต้องสั้นก่อนเว้ยมันต้องแบบสั้น
อยากให้พี่วินเป็น GM โหพังอะเกมพังกว่าเดิมอีกเชื่อกูดิวันดีคืนดีไม่แน่กูอาจจะแบบเอาบอลลูนมา10 อันมึงทำไงอะบางทีกูทำบอลลูนขับได้มาทำไงอะไม่เอานะ <laughs> เอาบอลลูนไปขี่ตามคนให้ตกใจเล่นนะมึงทำไงอะ
ช่วยอะไรขี่ชนคน
เออ บ้าเปล่าไม่ได้
สวัสดีครับ
เฮ้ยแบ็คข้างหลัง ข้างหลังมึงข้างหลังมึง ข้างหลังตัวนึงเดี๋ยวมันวิ่งมาเอ้าไปไหนละ เอ้า นี่ไงนี่ไง ยิงไม่ทันว่ะ ไอ้วอลเลยฝั่งซ้ายแบ็คฝั่งซ้าย ระวังนะมันดักได้แหละ ซ้ายออกซ้ายออก นี่แตก
มันง่ายเกินไปอะแบบว่า
ขอยากๆนะครับอยากจะตายต้นเกมแบบเมื่อวานนะ5 รวดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบปิด stream ไปเลย
ตีไปเลยอย่างนั้น
<laughs>
อยากเจออย่างนั้นนะครับ
อยากเจองั้นนะครับหัวร้อนอะไรเงี้ยอยากไหม้อะเข้าใจปะผมไหม้อะไรเงี้ย เรียบร้อยเฮียเฮ้ยเชี่ยแบ็คแบ็คแบ็คสองตัวสองตัวหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียน นี่เลยตรงนี้เลยซ้ายซ้ายระวังซ้าย
ล้ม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 พี่ขวาขวาล้มขวาล้มขวาล้ม
เหลือซ้ายเหลือซ้าย ดันแม่งเลยเพื่อนมันตื่นละโบ๊ะเพื่อนมันหนึ่งที โบ๊ะเพื่อนมันอีกหนึ่งที มันง่าย
เกินไป
เหมือนจะยาก ใช้ตีนเล่นดีกว่าเฮีย
เก่งเกิน เชื่อนะ
เดินกูลังเดินดิแบ็ค
<laughs>
มันเดินไม่ได้เนี่ย
ใช้ตีนเล่นจริงๆ
เอาไอ้เหี้ยกดมั่วเอาวางกัน
กี่ลูกพี่
ไอ้สัตว์ แตกไหมโอ้โห
แต่สองเฮ้ยพี่บ่าวยิงสอง
แตกสองสวย ก็ยิงสองครับก็ยิงสองครับตัวทีสแตนดูพี่มีสแตนด้วยน้องตั้งชื่อว่าเป็นสแตนกูสักกระไดเหี้ยเบื่อ
มาเปลี่ยนชื่อนี่เลย
รอดูชื่อพี่ขึ้นนะครับน้องไม่ต้องทำอะไรแล้ววันเนี้ยใช้สแตนอย่างเดียวจงไปเลยสแตนของข้า
ปั๊บล้ม
ไปเลยสแตนของข้าจัดการมัน
เฮ้ย
เฮ้ยดูชื่อดูชื่อยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยสแตนนะสแตนนะสแตนนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยเก่งเกินเก่งเกิน
ดูดูดู
เหมือนเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ
เราเฮ้ยไป
สแตนเนี่ยสแตน
จัดเลย Stand ของข้ามันอยู่ที่โรงเรียน
มีแล้วใน โรงเรียนนะ โอเค
ทำท่ากันมาโจโจ้วันเด็ดไอ้เหี้ยกูลืม ขอดูท่าก่อนโอ้ โหเห็นแล้ว <laughs> ก๊อปปี้โชว์ <laughs> ไปเลยน้องชาย
โอเคพี่ชาย
จัดการมันแดนของข้าจัดการมัน
โอเค โอเค
เย้ไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮียกระสุน
กระสุนพ่อเด้อโอ้แล้วไม่มีใครยิงช่วยมึงอะดิเขาทำอะไรอยู่
เขาเจสแตนอยู่
เฮ้ยดูชื่อดูชื่อก่อน
แตกหนึ่งพี่เฮ้ยเฮ้ยสแตนนะเฮ้ยตายแล้วพี่นั่นน่าจะคน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมบอกเลยชื่อผมก็ขึ้นเอาจัดไปจัดไปได้ที่หนึ่งแบบใช้ Stand เอาไปเลยจัดไป Stand ของฉัน
เฮ้
ดู
ยสแตน ไม่ได้
ไว้ ได้ที่หนึ่งว่าใช้ Stand พวกมึงต้องรับรู้ไว้แล้วว่า Free Fire จะ X โจโจ้ในอีกไม่ช้าดี
อยู่ครับ
เฮ้ยหูฟังใบ จริง
ได้ครับอ๋อมีหูฟังมี โทรศัพท์เลนเมจิก
น่าจะเรียนเบจิกหรือเปล่ามึงเอางี้มึงเอาโทรศัพท์พี่เอาไม่ใช่ดิพี่เอาหูฟังมึงเอาโทรศัพท์ไม่ใช่ดิเอากูไม่พูดละ <laughs> กูไม่พูดเลยสัสคนลนเลยเหี้ย กูคนลนเลย เลิกพูด <laughs> พูดปักไอ้สัส แม่งเอ้ยลนที่หมายเลยสัสเฮ้ยมีคนแบ็คได้โดนโล่งๆเลยอ่ะ
มันนู่นไงตรงรถพี่ตรงรถ
เอาได้ เอาย่อ
เฮ้ยมันย่อ กูมีบทเรียนตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้นม
แบ็ คตัวเดียวมันไม่ทำอะไรนะพี่อยู่ด้วยตัวนี้พี่อยู่ด้วยย่อ
มันอ๋อโอเค
เอ้ยเชื่อใจสักครั้ง
ย่อย่ เข้าใจเว้ย
เชื่อใจสักครั้งพี่อยู่ด้วยไม่ต้องห่วงเรา
อันนี้คือเด็กข้างบ้าน
รู้มาตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย
ดูตั้งแต่เด็กคนนี้แหละ
โอ้ยตามมาเอาจริงไหมเนี่ยหรือว่าจะเล่นลิ้น
ไม่เล่นลิ้นมันไม่เล่นลิ้นมันไม่เล่นลิ้นพี่
พี่เอาจริงนะ เราไว้ใจกันสักครั้งนะ ตามมา Stand มันต้องมีชื่อถือว่า Stand เนี่ยมันมีชื่อ Stand อย่างเช่นแบบไอ้คิมสันอะไรเงี้ยเอาชื่ออะไรครับบัดดีวะซิกเก้นสัน
เออ ซิเก้น
บอกซิกเก้น
ไก่ของข้า
ทุกคนมารู้กันว่า Stand ตัวเนี้ยมันจะไว้ใจได้หรือเปล่านะมาดูกันต้นไม้ไหนวะต้นไม้หน้าบ้าน
บ้านไม้
อุ้ยโบ๊ะอุ้ยไม่ทัน
นี่ไงเข้าบ้านไปไอ้หนุ่ม
3-1 3-1ไปเลย Stand ของฉันพวกเราปล่อย Stand กูไปตัวเดียวดิ ให้มันบุกกับแบ็ครอ ไปเลย Stand ของฉันไป
ไปไป ไปไปแล้ว
รอดู
สังเวยชีวิต
ทำเป็นเลงแบ็คทำเป็นเลงเฮ้ยยังไง Stand ของฉัน จะกลับมา Stand ของฉันเฮ้ยบวกกันแล้ว
เออ เต้นเอ้ย เออ
เฮ้ยโยนระเบิดจัดมาเลย Stand ของฉันฆ่ามัน จะไปไหนมึงไปสู้กับ Stand กูก่อน
ยิงมันเลย
รออย่าเพิ่งปล่อย
คนนี้เพิ่งโคน
ซิเกนสัน ไปเลยซิเกนสัน
นิ่งมาเลย
ไปเลยไอ้ดูซิเกนเฮ้ยโดนแล้ว
เฮ้ยเอานะ
จัดการมัน
เอาไป
ไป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 ก็ไปก็ไปฆ่ามัน
ไปยิงแกสัน
ฆ่ามัน ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ชอบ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 
ชอบทำการแสดงได้ดีมากน้อง
ผมเจอคนนอกวงเมื่อกี้จะยิง
เอาว่ะสแตนกูโคตรเยี่ยมเลยว่ะ
เฮ้ยเต้นมาได้ละเอ็ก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 
อ้าวแล้วกูโยนใส่ทำไมอ่ะโอ้ยเหี้ยไปโอ้ยโทษทีโทษที โทษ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 แม่งกูกำลังจะชกอย่างงี้ไงกูกำลังจะชกอย่างงี้กูถือมีดอยู่โอ้ยแต่กูเกือบตาย ไอ้เหี้ย
ให้กับสแตนตัวเอง
แต่เกือบตายไอ้สัส
ขอบคุณครับ
มึงโล่งจัง
เฮ้ยคุณ
ข้างบนข้างบนสเกนสัน สเกนสัน
พี่สัน พี่สันเฮ้ย
เอาไป ตายคู่ตายคู่ สเกนสันสเกนสัน
คนจะดูติ๊กเก็ต
มึงทำสแตนของกู เฮ้ย
ไปทั้งสอง
จะทำสเกนสัน เฮ้ยมึงทำสเกนสันกับหมากูได้ไง ฮะ
พี่เกนสัน
มึงก็มาดิไอ้เย็ดแม่สัตว์มึงกล้าขนาดนั้นเลยวะ
พี่เกนสัน